การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ประเภท ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน นางเตือนตา ศรีสุภาพ ตำบลหนองกะขะ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ตัวชี้วัดที่ 1 มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ข้อ 1 น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิตใน 3 ด้าน คือ สร้างความมั่นคงทางอาหาร การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติศาสนกิจ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาสม่ำเสมอ 2. ริเริ่มและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเป็นวิถีชีวิตแก่ครัวเรือนในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ 1 มีผลงานด้านการพัฒนาชุมชนตามภารกิจหลักของผู้นำ อช 10 ภารกิจ คือ 1. เข้าร่วมการประชุมและสำรวจการเก็บข้อมูล จปฐ และกชช 2 ค 2 ร่วมประชุมจัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน 3. การขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ชุมชน โดยเป็นวิทยากรฝึกอาชีพการสานเข่งปลาทู และร่วมกิจกรรมฝึกอาชีพของศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 4. ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกพืชผักสวนครัวทั้งในครัวเรือนและในชุมชน 5. การแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความรับรู้และป้องกันภัยยาเสพติดในชุมชนร่วมกับหน่วยงานในชุมชน 6. การส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน โดยเป็นวิทยากรสืบสานและฝึกอาชีพการสานเข่งปลาทูให้กับคนในชุมชน อีกทั้งส่งเสริมการฝึกอาชีพของคนในชุมชน เช่นโครงการสัมมาชีพ และเข้าร่วมกิจกรรมฝึกอาชีพของหน่วยงานอื่นๆ เช่น สกรอ อย่างสม่ำเสมอ 7. ส่งเสริมทุนชุมชน โดยรวบรวมจัดเก็บข้อมูล ให้ความรู้ความเข้าใจแก่คนในชุมชนในการใช้จ่ายทุนด้านต่างๆ อย่างรู้คุณค่า เกิดประโยชน์ ประหยัดและยั่งยืน ส่งเสริมผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่งเสริมกองทุนหมู่บ้านและกลุ่มออมทรัพย์ การจัดหากองทุนผ้าป่าบำรุงศาสนสถานวัดวาอารามในชุมชน 8 ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย เช่นเข้าร่วมกิจกรรม รณรงค์การเลือกตั้งสุจริต ไม่ซื้อสิทธิ ไม่ขายเสียง 9 การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลก การร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำรุงทำความสะอาดวัด ถนนหนทาง สถานที่สาธารณะ และกำจัดขยะในชุมชน 10. การแก้ปัญหาความยากจน เช่น ร่วมกับผู้นำในชุมชน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน ผู้ป่วย ผู้ที่เดือดร้อน โดยเยี่ยมเยียน มอบถุงยังชีพ ของอุปโภค บริโภคให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ร่วมเป็นวิทยากรฝึกอาชีพครัวเรือนเปราะบาง ร่วมกิจกรรมฝึกอาชีพครัวเรือนที่มีปัญหาด้านอาชีพและรายได้ตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมรวมพลัง อช.
สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน 2. เป็นวิทยากรหรือครูพาทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือมีทักษะในการประสานงานหน่วยงานต่างๆ เข้าอบรมครูขอโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง และสามารถนำมาถ่ายทอดให้กับสมาชิกในชุมชน เป็นบุคคลที่มีความสามารถในการเป็นวิทยากร ฝึกอบรมการสานเข่งปลาทู การทำอาหาร การทำปุ๋ย การทำจุลินทรีย์ EM บอลมีทักษะในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆ เช่น ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข องค์การบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และหน่วยงานอื่นๆ ในชุมชนเป็นอย่างดี 3. มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติ เช่น อุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย แผ่นดินไหว โรคระบาด โดยเข้าร่วมกิจกรรมบรรเทาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในชุมชน การเป็นอาสาสมัคร ป้องกันการระบาดโรคโควิด-19 การรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในชุมชน อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมโครงการฝึกอบรมชุมชนปลอดภัย จากอัคคีภัย 4. ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนระดับต่างๆ ได้แก่ 1. เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ทรงคุณวุฒิ บ้านกระโดน หมู่ที่ 5 ตำบลหนองกะขะ 2. ประธานอสม.ประจำหมู่บ้าน 3. อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในหมู่บ้าน 4. คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองกะขะ 5. อาสาพัฒนาชุมชนตำบลหนองกะขะ ปี 2561 ถึงปี 2565 6. ผู้นำอช.ตำบลหนองกะขะ ปี 2565 ถึงปัจจุบัน 7. ผู้นำอช.ลงนาม MOU กับหัวหน้าส่วนราชการ และภาคีเครือข่าย เนื่องในประกาศวาระ ตำบลเข้มแข็ง ตัวชี้วัดที่ 3 เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี 1. ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ 2. ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ ค่านิยม เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับ 3. ได้รับการยกย่องด้านคุณธรรม จริยธรรม นางเตือนตา ศรีสุภาพ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความกตัญญูเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของคนในชุมชน ปฏิบัติศาสนกิจอย่างสม่ำเสมอ มีคุณธรรมประจำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลืองานบุญ โรงทาน ในงานทอดกฐินสามัคคี และงานชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นอาสาสมัครหน่วยงานต่างๆ เช่น อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประชาชนจิตอาสา อสม.ดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุในชุมชน รณรงค์ไม่ซื้อสิทธิขายเสียง ต่อต้านยาเสพติด เป็นจิตอาสาพระราชทานเพลิงศพ ประเภทงานดอกไม้จันทน์ อีกทั้งได้รับพระราชทานเหรียญอาสาสมัครป้องกันโควิด-19 ตัวชี้วัดที่ 4 มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นแบบอย่างและต้นแบบได้ มีการดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางานตามภารกิจผู้นำ อช.มีบุคลิกภาพเหมาะสม สุภาพเรียบร้อย มีจิตอาสา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และได้รับประกาศเกียรติคุณผู้นำ อช.ที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2565 ตัวชี้วัดที่ 5 เป็นผู้นำ อช.ที่ปฏิบัติภารกิจหลัก 10 ประการ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ได้อย่างสัมฤทธิ์ผลและต่อเนื่อง โดยได้รับแต่งตั้งเป็นอาสาพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2561 ถึง 30 กันยายน 2565 รวม 4 ปี และได้รับแต่งตั้งเป็นผู้นำ อช.ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงปัจจุบัน 3 ปี ร่วมปฏิบัติภารกิจ อช.และผู้นำ อช.อย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 7 ปี